สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ ช่องบ้านรักงานฝีมือและ DIY นะคะ วันนี้เราจะมาสอนการห่อจี้เต้นะคะ ห่อจี้เต้นะคะ เราก็มาเริ่มเลยนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีจี้เต้ที่เราตัดไว้จากคลิปที่แล้วนะคะ ที่ตัดแล้วก็ ขัดขอบเสร็จเรียบร้อยนะคะ1คู่ แล้วก็ผ้าสำหรับห่อนะคะ ดินสอเขียนผ้านะคะ แล้วก็กาว กาวจะเป็นกาวยางกาวเหลืองนะคะ แปรงทาสีกรรไกรนะคะ เราก็มาเริ่มกันเลยค่ะ แล้วก็กางผ้าออกนะคะ จากนั้น เราก็เอาจีเต้นะคะ มาวางทาบ หุ่นผ้าไอ้ ทาบกับผ้าอย่างนี้แล้วเราก็ขีดนะคะ ขีดโดยรอบ ทำสองด้านเลยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเผื่อผ้านะคะ เวลาเผื่อผ้าที่เราจะห่อขึ้นมาอย่างนี้นะคะ ประมาณ 1.5 เซนติเมตรถึง 2 เซนติเมตรนะคะ จากนั้นเราก็ทากาวนะคะ ที่ทากาวค่ะ ปกตินะคะ จะมีซังกาวนะคะ ซึ่งไม่เหนียวมาก เราจะทา เพราะว่าซังกาวเวลามีปัญหาอะไรหรือเราทาผิดอย่างเงี้ย เราก็สามารถที่จะ ดึงออกมาได้นะคะ แล้วเราก็มาทากาวนะคะ เราทากาวที่พื้นนะคะ โดยใช้กาวเหลืองที่เราเตรียมไว้ทาที่พื้นโดยรอบนะคะ ตะกี้นี้ ถ่ายแล้วลืมกดอัดวิดีโอ ก็เลยต้องมาทำใหม่อะค่ะ เราทากาว ให้ทั่วบริเวณจี้เต้ให้เรียบร้อย แล้วเราก็ปล่อยให้กาวแห้ง นิดนึงนะคะ ทิ้งไว้พอประมาณ จากนั้นเราก็มาทาที่ผ้าค่ะ ทาที่ผ้านะคะ ทาที่ผ้าให้มัน ทั่วที่เราวาดไว้นะคะ ที่เรารอยเราวาดไว้ตะกี้นี้นะคะ จากนั้นเราก็ปล่อยให้ แห้ง ให้กาวแห้งนิดนึงนะคะ ให้กาวแห้งนิดนึง เราค่อยมาห่อกันค่ะ เราจับดู กาวแห้ง หมาดๆแล้วนะคะเราก็ เอาจี้เต้ที่เราทากาวแล้วนะคะ มาวางบนผ้าที่เราวาดไว้ นะคะ กาวบนผ้าก็แห้งนะคะ จับดูไม่ติดมือ จากนั้นนะคะ เราก็กลับ ด้าน แล้วก็ลูบ จากนั้นเราก็มาตัดผ้านะคะ ตัดผ้าตามที่เราเผื่อที่จะห่อไว้นะคะประมาณ 1.5 เซนติเมตรนะคะ อันนี้เผื่อไว้ 1.5 เซนติเมตรนะคะ เราก็ตัด เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ เราจะทำพื้นรองเท้าแตะนะคะพื้นรองเท้าแตะ กันค่ะเราจะเริ่มทำรองเท้าแตะกันแล้วแต่พื้นอันนี้นะเป็นรองเท้าผ้าที่ หุ้มส้นหุ้มปลายนะคะ ก็คือรองเท้าผ้าตัวนี้ค่ะ แบบนี้นะคะพื้นตัวนี้ พรุ่งนี้เราจะเริ่มรองเท้าแตะนะคะส่วนขั้นตอนของรองเท้าแบบนี้รองเท้าผ้าแฮนด์เมดแบบนี้นะคะ เราทำครบแล้วนะคะทุกขั้นตอนนะคะใครยัง ไม่ได้ดูก็ย้อนกลับไปดูได้นะคะว่าขั้นตอนแต่ละขั้นตอนนี้เขาทำกันยังไงนะคะเริ่มจาก ห่อหุ่นเท้าตัดพื้น นะคะแล้วก็ทำ pattern นะคะทำ pattern แล้วก็การวาดลงผ้า การตัดผ้า นะคะ ขั้นตอนการเย็บการดึงหนังหน้านะคะ เราทำไว้หมดแล้วนะคะ ย้อนกลับไปดูได้นะคะถ้าใครยังไม่เข้าใจดูแล้วไม่เข้าใจก็ ดูหลายๆรอบถ้ายังไม่เข้าใจก็ คอมเมนต์ถามนะคะคอมเมนต์ถามได้ นะคะ เดี๋ยวจะตอบให้นะคะ เราก็เผื่อ โดยประมาณ 1.5 เซนติเมตรนะคะ ตัดออกโดยรอบ ค่ะ นี่นะคะ อันนี้ได้การวิธีทำการห่อผ้าการห่อ จีเต้นะคะ จากครูป่านนะคะพรศิวา นะคะ แกสอนแกเปิดคอร์สสอนอยู่นะคะใครสนใจก็ลองติดต่อนะคะ ลองติดต่อใครสนใจก็คอมเมนต์ไว้นะคะ แล้วก็เราก็มาทากาวนะคะเราติดเสร็จตัดแล้วเราก็มาทากาวทาบริเวณข้างๆจีเต้ด้วยนะคะขอบจีเต้อย่างนี้ ทาผ้านะคะ ขอบจีเต้เราก็ทานะคะทาให้ทั่ว น่าจะใช้แปรงเล็กกว่านี้นิดนึง กระป๋องกาวกระป๋องใหญ่หมดก็เลยใช้กระป๋องเล็กแปรงมันก็เลยดูใหญ่เทอะทะ เราทาขอบบริเวณ ขอบจีเต้แบบนี้ด้วยนะคะ ทาขอบบริเวณขอบ อย่างนี้ของจีเต้นะคะเวลาห่อผ้าเรามันจะได้ติดง่าย เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะเริ่มทำรองเท้าแตะกันแล้วนะคะ รองเท้าแตะแบบต่างๆ รองเท้า เราทาแบบนี้นะคะเราทา ส่วนบนของจีเต้ด้วยนะคะ ทาบริเวณรอบจีเต้ด้วยค่ะ เพราะว่าเราจะหุ้มผ้ามาทางนี้ด้วยนะคะหุ้มผ้ามาอย่างนี้ เราทาเสร็จเราก็พักไว้ก่อนนะคะ พักให้กาวแห้งนิดนึง ทำทั้งสองข้างนะคะทำเหมือนกันข้างนี้ก็ทำเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราไปทำให้เสร็จแล้วรอกาวแห้งเสร็จแล้วมาดูวิธีห่อกันอีกนะคะ อย่างนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็ที่เราขีบไว้ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ดึงผ้าให้มาติดกับขอบจีเต้ก่อนนะคะ ระวังกาวเหนียวมากถ้าเป็น มือใหม่จริงๆน่ะเราก็ใช้ซังกาวนะคะ ถ้าใครจะทำจริงๆนะคะไม่มีอุปกรณ์เม้นไว้ใต้ขอบคลิปนะคะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวจะได้แนะนำแหล่งหาอุปกรณ์ค่ะ ได้มาแบบนี้เราก็ใช้มือนะคะ อุ้งมือดันอย่างนี้นะคะ ตรงนี้เราค่อยๆเอาลง เพราะว่ามันเป็นเหลี่ยมผ้ามันก็จะมากองนะคะ เป็นกีบอยู่ตรงนี้ เราก็จะได้กิเต้ ที่หุ้มผ้าแล้วนะคะ ที่ห่อเอาผ้าห่อแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ ผ้าที่มันเป็น กองกองเป็นริ้วๆอย่างนี้นะคะ เป็นส่วนเกินเราก็ตัดออกนะคะ ตัดออกเลย ใช้กรรไกร ปลายแหลมๆนี้ตัดเลยค่ะ นี้นะคะ คลิปต่อไปเราจะทำพื้นรองเท้าแตะนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องค่ะ ตกแต่งเหมือนกันนะคะ ทั้งสองข้าง ตัดออก ดึงออกก่อน จับ อันไหนกาวไม่ติดเราก็ใช้พู่กันเล็กๆทานะคะ แล้วก็ปล่อยให้กาวแห้งแล้วค่อย ติดลงไปอีกทีหนึ่ง นะคะ ผ้าถ้าเราเผื่อไว้เยอะผ้ามันก็จะกองเยอะนะคะ กองเยอะประมาณ1เซนหรือ 1.5 แต่อย่าเกิน2เซนนะคะ เพราะว่า ผ้ามันจะกองเยอะไป เราก็ได้แล้วนะคะ จีเต้สำหรับทำรองเท้า เป็น ที่ตรงกับ ที่โดนกับเท้าเรานะคะ เราก็จะได้จี้เต้ทำรองเท้าแล้วนะคะ ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ